ประวัติความเป็นมาของคนจีนยูนนานหรือบางคนเรียกว่าคนจีนฮ่อหรือคำว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าเฮ่อจูนะคะคือเป็นยังไงวันนี้เจียวก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะเจียวเป็นคนจีนค่ะช่องของเจียวเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะวิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ ส่วนเรื่องของวันนี้คือหลังจากที่เจียวทำอ่าประวัติความเป็นมาของคนแต้จิ๋วคนจีนเฮดอ่าหรือว่าคนฮกเกี้ยนนะคะอ่าแล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าตัวเองเป็นแบบคนจีนยูนนานเราอยากรู้ประวัติความเป็นมาของคนจีนยูนนานหรืออ่าเขาเรียกว่าจีนฮ่อนะคะอ่าเจียวก็เลยทำคลิปของวันนี้นะคะแล้วก็คลิปของวันนี้เจียวจะแบ่งเป็นสามเรื่องนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คือประวัติความเป็นมาของอ่าคนจีนยูนนานนะคะในคลิปนี้เจียวจะเรียกว่าคนจีนยูนนานนะคะอ่าเป็นยังไงสองก็คืออ่าแล้วคนจีนยูนนานนะคะคืออพยพไปประเทศไทยเมื่อไหร่นะคะแล้วก็สามก็คือทำไมคนคนไทยบางคนถึงเรียกคนจีนยูนนานว่าใช้คำว่าฮ่อนะคะคือเจียวจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะคะแล้วก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะจะเข้าเนื้อหาเจียวจะต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงคือ คนทั่วทั่วไปฟังคำว่าคนจีนยูนนานก็อาจจะเข้าใจแบบว่าอ๋อคนจีนยูนนานก็คือคนที่มาจากยูนนานนะคะะไม่ว่าเขาเป็นชนเผ่าไหนนะคะแต่ความจริงคือคนที่ไปประเทศไทยจากยูนนานนะคะคือมีหลายชนเผ่านะคะมีชนเผ่าฮั่นชนเผ่าหวยอ่าชนเผ่าเหยานะคะชนเผ่าเหมียวอ่าก็คือเหมียวจูนะคะแล้วก็มีหลายชนเผ่ามากนะคะของประเทศจีนที่อพยพออกไปแต่ในที่นี้นะคะคือ โดยทั่วไปแล้วเขาพูดถึงจีนยูนนานคือหมายถึงคนจีนยูนนานที่พูดภาษาจีนที่ไม่ใช่ภาษาชนเผ่านะคะอ่ะอันนี้เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะเพราะฉะนั้นอตอนที่พูดถึงคนจีนยูนนานนะคะมักจะหมายความว่ากลุ่มชนเผ่าฮั่นกับกลุ่มชนเผ่าหวยนะคะก็คือฮั่น族กับหวย族สองกลุ่มนี้นะคะที่อยู่ที่อยู่ประเทศไทยอ่ะโอเคแล้วตอนนี้เรามาเข้าเรื่องที่หนึ่งก็คือประวัติความเป็นมาของคนจีนยูนนานที่เป็นชาวฮั่นกับชาวหวยนะคะอ่ะอันนี้ก็ต้องแบ่งเป็นสองเรื่องละเรื่องที่หนึ่งก็คือของเอาชาวของชาวฮั่นก่อนนะคะว่าเอ๊ะชาวฮั่นคือมาที่ยูนนานได้ยังไงนะคะคือเหมือนกับคนทุกที่นะคะที่มีคนอพยพเข้ามาคือการที่เขาย้ายเข้ามาแต่ละที่นะคะไม่ได้แบบว่าทีเดียวจบอ่าคือทยอยย้ายอาจจะมีการย้ายเข้ามาแบบทุกสมัยก็มีนะคะแต่มันจะมีครั้งที่หลักๆที่ทำให้สภาพเป็น เป็นทุกวันเนี้ยก็คือเป็นครั้งที่สำคัญเนี่ยเจียวก็จะพูดถึงเฉพาะครั้งที่สำคัญนะคะ อย่างของชาวฮั่นเนี่ยครั้งแรกนะคะเจียวต้องใช้บทนิดนึงคือเพราะว่าเรื่องค่อนข้างซับซ้อนนะคะกลัวเข้าใจยากนะคะครั้งที่หนึ่งที่ชาวฮั่นย้ายเข้ามาที่ มณฑลยูนนานของปัจจุบันนี้นะคะบริเวณมณฑลยูนนานของปัจจุบันนี้คือ ช่วง สมัยจ้านกัวนะคะคือสมัยจ้านกัวคือเริ่มตั้งแต่ปีก่อนคศสี่ร้อยกว่าปีถึงสองร้อยกว่าปีนี้นะคะประมาณสองร้อยยี่สิบนะคะสองร้อยยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย คือเป็นสมัยที่เจียวพูดคำว่าประเทศดีกว่าเพราะว่าในประเทศไทยนะคะหนังบางเรื่องหรือว่าละครเขาชอบบอกว่าเป็นแคว้นแต่ที่ประเทศจีนแปลตรงๆก็คือเจียวแปลจากภาษาจีนตรงๆก็คือจ้างมันจะมีคือแบบหลายประเทศก็คือชื่อชูกัวเยี่ยงกัวอะไรคือโกนี่คือประเทศนะคะเจียวก็จะเรียกในคลิปนี้ว่าโกเอานะคะคือเป็นประเทศ แล้วทีเนี้ยก็จะมีประเทศหนึ่งชื่อฉูนะคะ แล้วก็มีประเทศอื่นนะคะที่ประเทศเล็กๆอาจจะมีเจ้าอันนี้เศษของเจียวเองนะคะอ่าแล้วก็มีฉิง อ่าแล้วก็มีฉิงมีอาจจะชีแล้วก็มีอีก สองสามประเทศนะคะคืออันเนี้ยเป็นสมัยจ้านกัวที่มีหลายประเทศแล้วในประเทศฉูนะคะมีคนหนึ่งชื่อจวงเฉียวนะคะคือตอนนั้นนะคะคือเขา พากองทหารเข้าไปแถวบริเวณยูนนานของปัจจุบันนี้คือเพื่อเอายูนนานเนี่ย ไปเป็นของประเทศของตัวเองนะคะไปเป็นของประเทศฉูแต่พอตอนที่เขาเข้าไปที่บริเวณยูนนานในปัจจุบันนี้เสร็จนะคะคือ ประเทศของตัวเองโดนประเทศฉิงก็คือของฉินเซียฮ่องเต้นะคะคือโดนประเทศฉิง เอาไปแล้วนะคะคือเอาไปแล้วก็เลยทำให้แบบเขาจะกลับเขาก็ไม่รู้ว่ากลับไปที่ไหนเพราะว่าไม่มีประเทศของตัวเองแล้วนะคะไม่มีประเทศของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาก็อยู่ที่บริเวณยูนนานของปัจจุบันนี้เพราะว่าตอนนั้นคือเขาเอากองทหารเข้าไปเขาจัดการชนเผ่าต่างๆที่นู่นได้แล้วคือเหมือนแบบอยู่ในการควบคุมของตัวเองแล้วนะคะเขาก็เลยไม่กลับแล้วคือไม่ไปไหนก็อยู่แถวบริเวณยูนนานเลยแล้วก็ตั้งประเทศเตียงขึ้นมานะคะประเทศเล็กๆก็คือเป็นของตัวเองในการควบคุมภายใต้ตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่มีคนชาวฮั่นเข้าไปที่มณฑลยูนนานในปัจจุบันนี้นะคะคือครั้งแรกก็คือจวงเฉียวเนี่ยพากองทหารเข้าเข้าไปแล้วเรื่องนี้นะคะคือจะมีชื่อชื่อนึงคือเขาบอกว่าเป็นจวงเฉียวไคเตียนจวงเฉียวก็คือชื่อของเขานะคะไคก็คือเหมือนเปิด เตียนก็คือเป็น ชื่อย่อของมณฑลยูนนานนะคะจวงเฉียวไคเตียนก็คือแสดงถึงว่าคนนี้เป็นคนที่เปิดเหมือนแบบมณฑลยูนนานนะคะบริเวณมณฑลยูนนานครั้งแรกเลยนะคะแล้วครั้งที่สองที่มีคนชาวฮั่นเข้าไปเยอะคือช่วงสมัยราชวงศ์ฮั่นประมาณปีก่อนคศหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าปีนะคะประมาณช่วงนี้คือฮ่องเต้ของราชวงศ์ฮั่นนะคะคือเขากำลังราชวงศ์ฮั่นกำลังต่อขึ้นมานะคะคือจะไป กินแต่ละที่แต่ละที่ให้เป็นของตัวเองอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยไปถึงไปส่งทหารไปถึงที่แถวมณฑลยูนนานนะคะตอนนั้นแถวบริเวณมณฑลยูนนานคือเป็นชื่อประเทศเตียนนะคะเขาก็ยอมที่จะไม่สู้เข้าไปเป็นแคว้นอันนี้เป็นแคว้นจริงๆนะนะคะเข้าไปเป็นแคว้นของราชวงศ์ฮั่นอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นจากการก็คือยูนนานได้เสร็จแล้วก็ส่งเหมือนแบบข้าราชการของตัวเองเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นก็คือทำให้ก็คือคนชาวฮั่นที่อยู่ภาคกลางนะคะก็คือเข้ามาที่มณฑลยูนนานเป็นแบบเหมือนแบบกลุ่มใหญ่นะคะครั้งที่สองแล้วที่จริงตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นนะคะคือแถวบริเวณมณฑลยูนนานในปัจจุบันนี้คือเขาเริ่มใช้ตัวหนังสือฮั่นกันแล้วนะคะก็คือเราเรียกว่าฮั่นจื้อเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นภาษาชนเผ่าหรือว่าแบบไม่มีตัวหนังสือที่แบบเป็นทางการเลยแล้วตั้งแต่ที่ราชวงศ์ฮั่นไปควบคุมนะคะอ่าก็คือเขาเริ่มใช้ฮั่นจื้อเลยนะคะแล้วครั้งที่สามที่มี ชนเผ่าฮั่นเข้าไปแถวบริเวณยูนนานเยอะๆก็คือช่วงราชวงศ์ถัง เพราะว่าช่วงราชวงศ์ถังในทุกคลิปวิดีโอที่เจียวพูดถึงราชวงศ์ถังก็จะพูดคำว่าแบบเจริญนะคะอ่าคือเศรษฐกิจดีการเมืองดีธุรกิจดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีชาวฮั่นไปค้าขายแถวบริเวณยูนนานในปัจจุบันนี้หรือก็เลยไปทำธุรกิจอยู่นั่นเลยนะคะอันเนี้ยเป็นครั้งที่สามนะคะแล้วพอพอถึงครั้งที่สี่ที่แบบหลักๆแบบขนาดใหญ่ก็คือช่วงราชวงศ์หมิงคือเราก็รู้ว่า ราชวงศ์หนึ่งจบไปก็จะมีอีกราชวงศ์หนึ่งเหมือนแบบโตขึ้นมานะคะกำลังโตขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนที่ราชวงศ์หมิงกำลังโตขึ้นมาคือเขาก็เหมือนกันเขาต้องไปเอาทุกมณฑลทุกที่มาเป็นของตัวเองนะคะรวมทั้งบริเวณยูนนานด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่งทหารของราชวงศ์หมิงซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวฮั่นที่อยู่ภาคกลางนะคะเข้าไปแถวบริเวณยูนนานก็คือไปจัดการแล้วหลังจากที่ราชวงศ์หมิงชนะแล้วนะคะคือทหารกลุ่มนั้นที่ไปถึงมณฑลยูนนานนะคะคือไม่ได้กลับไปทั้งหมดนะคะมี มีเกือบ สองแสน คนนะคะ สองแสน กว่าคนด้วยซ้ำนะคะคืออยู่ที่ยูนนานเลยนะคะอยู่ที่ยูนนานแล้วพร้อมครอบครัวด้วยก็เลยเป็นแบบชาวฮั่นที่เข้ามาแบบอันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ราชวงศ์หมิงไม่ใช่แค่ครั้งเดียวคือหลังๆมานะคะคือตั้งแต่เขาควบคุมแถวนั้นแล้วเขาก็ส่งคนเข้ามาเรื่อยๆโดยที่อาจจะแบบสนับสนุนให้คนเข้ามาแบบพัฒนาแถวบริเวณยูนนานด้วยกันหรือแบบบังคับให้บางกลุ่มแบบต้องไปอยู่แถวมณฑลยูนนานนะคะอ่าอย่างเนี้ยด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างคือทำให้ชาวฮั่นเข้ามาเยอะนะคะแล้วสี่ครั้งนี้ที่หลักๆนะคะอ่าที่ย่อยๆมันก็ไม่พูดแล้วนะคะอ่าสี่ครั้งนี้ที่หลักๆก็คือทำให้อ๋อคนจีนยูนนานที่เป็นชาวฮั่นคืออ๋อเขามาอย่างนี้เองนะคะอ่าต่อไปก็คือเป็นของชนเผ่าหวยหวยจู่นะคะหรือว่าเราเรียกว่าชาวหวยของมณฑลยูนนานคือเขามาได้ยังไงอ่าหลักๆมากี่ครั้งนะคะตอนนี้เจียวบอกก่อนว่าเขาหลักหลักๆนะคะคือสามครั้งทำให้ อ่าก็คือมณฑลยูนนานนะคะตอนนี้มีชนเผ่าหวยก็เยอะเหมือนกันนะคะคือทำให้เป็นสภาพของปัจจุบันนี้ก็คือเกิดขึ้นจากสามครั้งแต่ที่นี้จะอธิบายเพิ่มนิดนึงอ่าคนไทยบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะชนเผ่าหวยคือชนเผ่าแบบไหนชนเผ่าหวยนะคะคือเขาเป็นชนเผ่าที่นับถืออิสลามนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่อยู่ภาคเหนือของประเทศไทยเราเห็น คนจีนยูนนานที่เป็นนับถืออิสลามนะคะก็คือเป็นชนเผ่าหวยนะคะอ๋อโอเคครั้งแรกที่เข้ามาคือนักวิชาการส่วนใหญ่คิดว่านะคะคือครั้งแรกที่มีอ่าเหมือนแบบคนหวยนะคะตอนนั้นเขาเรียกว่าคนหวยหวยหรือคนหวยนะคะคือเข้ามาที่แถวบริเวณของมณฑลยูนนานในปัจจุบันนี้คือคือช่วงอาณาจักรมังโกนะคะคือเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็ต่อจากนั้นก็คือราชวงศ์หยวนซึ่งเป็นของล้านเชงกิสข่านนะคะอ่าแล้วก็ตอนที่อาณาจักรมังโกเราก็รู้ว่าเขาขยายที่ได้ใหญ่ขนาดไหนนะคะจนไปถึงเอเชียกลางนู่นเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นคือ ที่ที่เขาควบคุมทั้งหมดเป็นของเขา แล้วก็ประชาชนก็เป็นของเขาเพราะฉะนั้นทหารกรมทหารของเขาเป็นของชนเผ่ามังโกของตัวเองแล้วยังมีก็มีคนหวยหวยกับชนเผ่าอื่นด้วย แล้วตอนที่เขาไปยึดที่ของบริเวณยูนนานในปัจจุบันนี้นะคะคือมันจะมีเรื่องเล่าที่ว่ามี กรมทหารที่เป็นชนเผ่าเขาเรียกว่า十万蒙回军ก็คือกรมทหารแสนคนที่เป็นชนเผ่ามังโกกับชนเผ่าหวยนะคะที่จริงก็คือคนหวยหวยนะคะ คือที่จริงเราไม่รู้หรอกว่าเป็นแสงจริงหรือเปล่าแต่เขาพูดอย่างนี้มาคือเราจะได้รู้ว่าอ๋อคือไม่น้อยนะคะแล้วทำให้ก็คือคนหวยหวยไปที่มณฑลยูนนานคือไปพร้อมกรมทหารของชิงกิสข่านนะคะอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วหลังจากที่เขาไปแล้วเขาจัดการเรื่องมณฑลยูนนานได้แล้วเขาต้องมีคนไปบริหารใช่ไหมคะคือเหมือนต้องมีหัวหน้าไปบริหารยูนนานให้เขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่งคนที่ชื่อไส้เตียนชื่อนะคะอ่ะคนนี้ชื่อไส้เตียนชื่อเข้าไปที่มณฑลยูนนานแล้วคนนี้นะคะที่ชื่อไส้เตียนชื่อเขาถือว่าถ้าเทียบแล้วก็เหมือนแบบผู้ว่าจังหวัดคนแรกของมณฑลยูนนานเลยนะคะแล้วจุดสำคัญคือเขาก็เป็นคนหวยหวยด้วย นะคะแล้วตระกูลของเขานะคะก็เป็นตระกูลใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่ไปพร้อมเขานะคะที่เป็นคนหวยหวยก็เลยเป็นกลุ่มใหญ่นะคะแล้วเขาเป็นคนที่เก่งมากนะคะคือแบบทำให้มณฑลยูนนานคือแบบเศรษฐกิจดีคนอยู่ดีนะคะคือนโยบายของเขาการบริหารของเขาคือแบบเขาบริหารดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนหวยหวยที่อยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่มณฑลยูนนานนะคะอ๋อก็อยากจะไปอยู่เข้าพวกกับเขาด้วยคืออยู่ภายใต้การบริหารของเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างสำคัญนะคะสำหรับ ก็คือให้คนหวยหวยมาที่แถวบริเวณยูนนานนะคะแล้วครั้งที่สองนะคะก็เกี่ยวกับคนคนหนึ่งชื่อมู่ยิงนะคะอ่าซึ่งมู่ยิงเนี่ยเป็นคนของราชวงศ์หมิงนะคะอ่าเป็นอีกราชวงศ์หนึ่งไปเลยนะคะตอนนั้นที่ราชวงศ์หมิงเอาทหารเข้าไปแถวมณฑลยูนนานนะคะเอาไปเป็นที่ของตัวเองคือไม่ใช่แค่มีกรมทหารเป็นชนเผ่าฮั่นคนที่เป็นมู่ยิงนะคะที่เขาทหารที่เขาเอาไปหลายๆกลุ่มก็เป็นคนหวยหวยด้วยนะคะ แล้วก็คือเป็นส่วนที่ไปแล้วไม่ได้กลับไปภาคกลางด้วยคืออยู่ตรงนู้นเป็นทหารของมณฑลยูนนานไปเลยอันนี้เป็นครั้งที่สองก็คือที่คนหวยหวยเข้าไปแถวมณฑลยูนนานอ่าโดยไปกับทหารนะคะเอาต่อไปครั้งที่สามก็คือโอเคราชวงศ์หมิงใกล้จะจบแล้วก็อีกราชวงศ์หนึ่งที่เป็นราชวงศ์ชิงนะคะอ่าโตขึ้นมาคืออันนี้จบอันนี้จะโตขึ้นมาแล้วก็เกิดอะไรขึ้นคือกองทหารที่เป็นคนหวยหวยนะคะที่อยู่ทั่วประเทศแล้วก็หลายๆที่ด้วยนะคะก็เลยแบ่งเป็นสองกลุ่มไปเลย นะคะอ่าเมื่อก่อนคือเป็นของราชวงศ์เดียวคือแบ่งเป็นสองกลุ่มไปเลยกลุ่มหนึ่งคือเขาสนับสนุนราชวงศ์หมิงที่กำลังจะจบกำลังจะดับไปอ่าก็คือจะแบบปกป้องให้อย่างดีนะคะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือเขาไปเข้าพวกกับ ทหารของราชวงศ์ชิงคือเขาจะสนับสนุนกับราชวงศ์ที่กำลังโตขึ้นมานะคะก็เลยทำให้คนที่กลุ่มที่สนับสนุนราชวงศ์หมิงคือแพ้ไปเรื่อยๆเขาก็เลยหนีไปภาคใต้เรื่อยๆหนีมาจนถึงแถวบริเวณยูนนานในปัจจุบันนี้ก็คือทหารที่เป็นคนหวยหวยก็เลยไม่ไปต่อแล้วไงคือเขาก็อยู่แถวมณฑลยูนนานแล้วนะคะอ่าแต่ในขณะที่เขาอยู่มณฑลยูนนานแล้วก็คือทหารของราชวงศ์ชิงมีคนหนีเขาก็ต้องไล่ไล่ไล่มาตามตามตามมาใช่ไหมคะแล้วกองทหารที่ตามตามตามมาก็มีกองทหารที่เป็นคนหวยหวยด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ตามมาก็เลย ออกมาอยู่ยูนนานไปด้วยก็เลยทำให้คือแบบคนหวยหวยเข้ามายูนนานคือแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะในระหว่างที่การเปลี่ยนราชวงศ์ไปเปลี่ยนราชวงศ์มานะคะคืออ่าไม่ว่าชาวฮั่นหรือว่าชาวหวยก็คือมีการหนีสงครามมาอยู่แล้วนะคะแต่อันนั้นเป็นส่วนน้อยนะคะส่วนที่มันสำคัญก็คืออย่างที่เจียวพูดนะคะแล้วต่อไปเราต้องมาเข้าเรื่องที่สองก็คือโอเครู้ว่าอ่าก็คือคนจีนยูนนานที่เป็นชาวฮั่นกับชาวหวยเขามาได้ยังไงนะคะมาที่ยูนนานได้ยังไงแล้วเขาออกไปเมื่อไหร่นะคะที่จริงตั้งแต่เอ่อก็คือราชวงศ์ถังนะคะก็มีคนจีนยูนนานที่เป็นชาวฮั่นกับชาวหวยไปทำธุรกิจระหว่างพม่ากับภาคเหนือของไทยแล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นราชวงศ์ถังเจียวก็บอกแล้วการค้าขายคือเจริญเขาสนับสนุนด้วยที่จีนยูนนานที่เป็นคนจีนยูนนานที่เป็นชาวหวยกับชาวฮั่นเนี่ยอพยพไป ต่างประเทศคือเริ่มต้นที่เป็นคือกลุ่มใหญ่นะคือเริ่มต้นที่ช่วงราชวงศ์ชิงนะคะคือปีคศประมาณหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดนะคะคือจะมี หัวหน้ากลุ่มของชาวหวยนะคะคนหนึ่งชื่อตู้เหวินเซี่ยวนะคะคือตอนนั้นเขาไปรวมชาวหวยเพื่อไปเหมือนแบบต่อต้านอะไรสักอย่างแต่ที่จริงตอนนี้นะคะคือเจียวจะสรุปเข้าๆให้คือตอนนั้นที่เขาไปรวมชาวหวยมาคือเพื่อแบบต่อต้านกับชาวฮั่นเพราะว่าอันนี้ตอนนั้นคือเป็นปัญหาภายในระหว่างชาวหวยกับชาวฮั่นเนี่ยแต่สุดท้ายก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมานะคะจนกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มชาวหวยกับรัฐบาลอของราชวงศ์ชิงนะคะคือมีปัญหาโดยตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชื่อตู้เหวินซิ่วเขาก็เลยพากลุ่ม ที่เป็นชนเผ่าหวยนะคะที่เป็นชาวหวยเนี่ยไปต่อต้านกับรัฐบาลชิงโดยตรงไปเลยนะคะแต่สุดท้ายก็แพ้ไปนะคะแล้วคนที่เหลือนะคะในกลุ่มชาวหวยก็เลย หนีไปต่างประเทศที่จริงเริ่มแรกก็คือเขาหนีไปแถวบริเวณพม่านะคะแต่หลังจากกลุ่มนี้หนีไปเนี่ยหลังจากนั้น สิบถึงสิบห้า ปีก็คือเหมือนแบบนโยบายของรัฐบาล ชิงนะคะคือสำหรับชนเผ่าที่อยู่แถวบริเวณยูนนานคือเหมือนแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะคือประชาชนชีวิตก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เหมือนแบบมีการดูถูกแบบชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ชาวหวยนะคะชนเผ่าหวยก็คือออกไปคือไม่อยากอยู่ตรงนู้นแล้วเว้ยคือออกไปต่างประเทศเรื่อยๆนะคะก็ไม่ถึงไปถึงพม่าพอเขาไปถึงพม่าปุ๊บนะคะคือก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เมื่อก่อนอยู่พม่านะคะเราย้ายไปภาคเหนือของไทยต่อนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปถึงแบบช่วงสงครามโลกครั้งที่สองคือมีไม่ว่าชาวฮั่นหรือว่าชาวหวยนะคะคือไปมีการหนีสงครามจากยูนนานไปถึง พม่าไปถึงประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอมาถึงประเทศจีนตั้งประเทศใหม่เสร็จนะคะก็มีกรมทหารของก๊กมินตั๋งนะคะภาษาจีนเราเรียกว่าก๊กมินตั๋งก็คือไปถึงที่แถวบริเวณพม่าระหว่างบริเวณพม่ากับไทยด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้คือไม่ได้กลับแล้วคนที่อยู่ตรงนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นคนยูนนานด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็คืออ่าคร่าวๆนะคะแล้วก็เรื่องที่สามทำไมคนไทยบางคนเรียกคนจีนยูนนานที่เป็นชาวฮั่นกับชาวหวยเขาเรียกว่าฮอกเรียกว่าคนจีนฮ่อนะคะที่จริงคำตอบอันนี้นะคะไม่มีคำตอบที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแบบเกี่ยวกับเหตุผลหลายอย่างจึงแบบทำให้เป็นอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้ตอนที่เจียวหาข้อมูลก็เห็นที่เขา วิเคราะห์มานะคะเจียวยกตัวอย่างสักสองอันให้ฟังอ่าหนึ่งก็คือเมื่อก่อนที่ประเทศจีนนะคะคนที่ทำค้าขายอ่าคนที่เปิดร้านอาหารเปิดร้านต่างๆนั้นนะคะเขาจะเรียกคนในนั้นเขาเรียกว่าหัวจี้ นะคะหัวจี้คือไม่ได้เรียกชื่อตรงๆเขาเรียกว่าอ้าหัวจี้อะไรคือถ้าเราเคยดูละครของประเทศจีนที่เป็นหนังจีนโบราณนะคะเราจะ เหมือนแบบได้ยินคำนี้บ่อยๆอ่ะตอนที่ไปกินข้าวเขาเรียกว่าอ้าวหัวจี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียกคนที่ <laughs> เรียกคนคนในร้านนะคะอ่าเพราะฉะนั้นตอนที่คนจีนยูนนานออกไปค้าขายที่แถวภาคเหนือของไทยนะคะเขาก็เรียกกันเองว่าอ้าวหัวจี้อะไรอะไรอย่างนั้นแล้วคนไทยฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่องแล้วได้ยินคำว่าหัวจี้หัวจี้ก็คือจำได้ว่าอ๋อเป็นโหนี่เป็นชื่อที่เขาเรียกตัวเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เลยเรียกแบบกลายเป็นแบบห่อห่อไปเลยคือเขาหมายถึงจีนฮ่อคนจีนฮ่อก็คือคนจีนยูนนานที่มาทำธุรกิจค้าขายในแถวบริเวณภาคเหนือของไทยนะคะอ่ะอันนี้คือเป็นความคิดแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือเขาคิดว่านะคะคือเขาดูจากชื่อเมื่อก่อนคนที่อยู่แถวบริเวณเมืองต้าหลี่ของมณฑลยูนนานในปัจจุบันนี้นะคะคนที่อยู่แถวนั้นคือโดมักจะโดนเรียกว่าเหอหมันเหอที่จริงแปลตรงๆก็คือเหมือนทะเลสาบแม่น้ำอย่างเนี้ยเพราะว่าแถวๆนั้นคือมีแม่น้ำเอ๋อไห่นะคะอ่าทะเลสาบเอ๋อไห่แล้วก็มีแม่น้ำเยอะนะคะไม่ว่าเป็นชนเผ่าหรือไม่เป็นชนเผ่าเขาเรียกรวมกันว่าคนแถวนี้ว่าเหอหมันนะคะแล้วคำว่าหมันก็คือหมายความว่าคน นะคะหมายความว่าคนแต่ในภาษาท้องถิ่นของยูนนานนะคะคำว่าเหอเขาเรียกว่าโห หรือว่าเรียกว่าหกคือแล้วแต่สำเนียงนะคะเพราะฉะนั้นการเรียกแบบนี้ก็คือรวมทั้งภายใน บริเวณมณฑลยูนนานก็ช่างเขาก็จะเรียกคนแถวนั้นว่าหกอะไรหกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนที่เขาไปทำธุรกิจข้างนอกคือคำเรียกแบบนี้คือติดปากแล้วนะคะคือเป็นสำเนียงของเขาอะนะคะสำเนียงท้องถิ่นเพราะฉะนั้นคนไทยฟังแล้วก็เลยเข้าใจว่าคือที่จริงเขาเรียกว่าเขาบอกว่าเขือมันก็คือคนกลุ่มนั้นนะคะคนไทยก็นึกว่าคนจีนยูนนานที่ไปทำธุรกิจที่อยู่ภาคเหนือหรือว่าไปทำอะไรก็ช่างที่อยู่ภาคเหนือที่มาจากยูนนานก็คือเขาก็เรียกว่าเป็นฮ่อไปเลยนะคะอ่าแล้วเจียวคิดว่าความเป็นไปได้มันมีอีกหลายอย่างนะคะหรือว่าหลายอย่างผสมกันเหมือนที่เจียวพูดแล้วถ้า เอฟ ซี ที่เป็นเฮ่อจูหรือว่าจีนยูนนานนะคะที่รู้ว่าอ๋อทำไมเขาต้องเรียกอย่างนี้นะคะเออคอมเมนต์กันได้เราจะได้แบบรู้กันด้วยนะคะคิดว่านี้ยาวไปนิดนึงนะคะแต่ว่าคิดว่าสรุปหลายๆด้านได้แล้วนะคะแล้ววันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมติดตามช่องของเจียวค่ะ